ณฑ์ชะตาชีวิตถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็จะดูจากจุดนี้ด้วยเช่นกัน จากดาว ศุกร์ประเคราะห์ใหญ่และบาปประเคราะห์ใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดี ดาวเสาร์ดาวราหูนะครับชะตาชีวิตของทุกคนก็จะเปลี่ยนในช่วงที่ดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีครับนะ มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่าในเดือนกันยายนนี้ 2563 จะมีดาวพระเคราะห์อะไรที่โยกย้ายราศีบ้าง นะครับนะคุณก็จดไปนะ ก็มาเริ่มต้นที่ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายก็เป็นราชาโชคในวันที่ 2 กันยายน 2563 ย้ายเวลา 18:40 น.นะครับ ก็มาสู่ราศี กรกฎ นะครับก็มาสู่ราศีกรกฎนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระราหูนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะเพราะจะส่งผลต่อทั้ง 12 ราศีเป็นอย่างมาก นะครับ เกณฑ์ชะตาชีวิตถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็จะดูจากจุดนี้ด้วยเช่นกัน จากดาว ศุกร์ประเคราะห์ใหญ่และบาปประเคราะห์ใหญ่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดี ดาวเสาร์ดาวราหูนะครับชะตาชีวิตของทุกคนก็จะเปลี่ยนในช่วงที่ดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับ ดาวใหญ่ๆนะดาวพระราหูก็จะย้ายตำแหน่งเป็นนิจในวันที่ 10 กันยายน 2563 เวลา 02:51 น.นะครับ ต่อมาราหูก็ไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะ ต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับในวันที่ 17 กันยายน 2563 นะย้ายเวลา 10:21 น.นะครับก็เข้าสู่ ราศีกันนะครับอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพุธนะยังไงก็ดีนะครับในเรื่องของคู่วิชาการหลักการต่างๆดาวพุธเดินมน นะครับดาวพุธเดินมนเนี่ยหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะครับบางทีก็ณจังงังมากนะณจังงังคือไม่เดินนะครับไม่รู้จะเดินไปไหนนะก็มาอยู่ที่ราศีตุล นะครับดาวพุธอยู่ในเรือนศุกร์ยังไงก็ดี นะครับในดวงชะตาและเป็นอุจจาภิมุขด้วยจึงทำให้เป็นคนที่มีความคิดอะไรที่ล้ำหน้าคิดอะไรได้ยาวไกล นะครับกว่าคนอื่น ในดวงชะตาก็คือย้ายในวันที่ 19 กันยายน 2563 เวลา 20:41 น.นะครับต่อมาก็คือดาวพระเกต ดาวเกตเนี่ยจะย้ายนะครับในวันที่ 29 กันยายน 2563 เวลา 4:46 น.เกตนั้นก็เข้าสู่ ราศีมังกร นะครับ ดีในด้านของการงานตำแหน่งหน้าที่อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในดวงชะตา นะครับแต่ถ้าอยู่ในภพที่เสียนี่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาคือดาวพระศุกร์ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะย้าย2ครั้งดาวศุกร์เดินหน้าเสริฐ นะครับในวันที่ 29 กันยายน 2563 เนี่ย เวลา จะ 7:12 น.นะครับดาวศุกร์ก็เข้าสู่ราศีสิงห์ นะครับในดวงชะตา นะ แล้วก็จะมีพระจันทร์ ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในเดือนนี้ พระจันทร์จะเพ็ญก่อนในวันที่2กันยายนเลย นะครับ2กันยายน เวลา 12:22 น.นะครับอยู่ที่ราศีกรกฎนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎคุณเนี่ยช่วงนั้นดีมาก นะครับ มีโชคลาภความสำเร็จพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณในดวงชะตา นะและพระจันทร์ก็จะดับในวันที่ 17 กันยายน 2563 นะครับ เวลา 17:27 น.พระจันทร์ดับเนี่ยก็อยู่ที่ ราศี กันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงพระจันทร์ดับเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ให้ชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับหรือถ้าใครมีเพื่อนฝูงที่อยู่ในราศีกันก็ฝากไปเตือนในช่วงนั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์เพ็ญชาวราศีกรกฎหรือพระจันทร์ดับชาวลัคนา ราศีกันนะครับ ราศีสิงห์เนี่ยดาวศุกร์เข้าสู่ภพวินาศนะครับในช่วงนี้คุณทำอะไรแล้วเนี่ยนะมือไม่ค่อยขึ้นนักนะครับหยิบจับในเรื่องการงานอะไรก็ไม่ค่อยประสบผลความสำเร็จผล ทำให้คุณอาจจะท้อแท้ไปบ้างนะครับปล่อยชีวิตให้เหลวแหลกนะขาดสังคมการใช้จ่ายในเรื่องการเงินก็ไม่ค่อยถูกต้องนักนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสังคมเนี่ยนะสังคมที่เกี่ยวพันอยู่กับเจ้าชะตาเนี่ยมักจะประสบกับปัญหาต่างๆนะครับอยู่ตลอดทำให้เกิดเรื่องเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะแต่ในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ก็เป็นพินทุบาททำให้ความรักของคุณไม่ค่อยดีนักนะครับจะมีปัญหาแตกหักเลิกลาหย่าร้างกันได้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักไว้ด้วยนะครับชาวราศีสิงห์มาถึงดวงดาวที่สำคัญเลยนะครับก็คือดาวพระราหู นะดาวราหูของชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นดาวเจริญปัตตนิ นะครับย้ายราศีในครั้งนี้เนี่ยนะถ้าวัดไหนที่บ้านนะที่ใกล้บ้านเนี่ยจันนะครับให้คุณไปร่วมพิธีได้เลยที่วัดใกล้บ้านนะสวดบูชาเทวดานพพระเคราะห์นะครับก็สวมใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยนะจะได้ดีนะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกไปที่วัดนะครับก็ให้จัดพิธีไหว้อยู่ที่บ้านก็ได้นะก็เน้นกำลัง12นะครับอาจจะเป็นผลไม้12ผลก็ได้ธูป12ดอกนะครับเดี๋ยวบทสวดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์ให้ไว้ในYouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook นะก่อนวันที่10นะครับหรือถ้าใครสนใจจะบูชามหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับเอานำไปไหว้พระราหูก็ได้นะครับก็สั่งจองอาจารย์ได้นะดาวอิทธิพลของดาวนะครับในวันที่10จะย้ายนะแต่ดาวท่านเนี่ยจะเริ่มขยับนะครับจะเริ่มขยับและส่งผลเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่3กันยายนจนถึงวันที่10นะครับในช่วงระยะเวลานี้เขาเรียกว่าถีบส่ง นะชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับและทั้ง12ราศีทำอะไรโดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบไว้ดีที่สุดนะครับเพราะหลังจากวันที่10ไปแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ ถ้ามันยังติดขัดมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องรออีก45วันนะครับจนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางด้วยอิทธิพลของดาวพระราหูนะครับในดวงชะตาแล้วก็ดาวพระพฤหัสบดีนะครับก็จะเริ่มเดินหน้าดีขึ้นในเดือนกันยายนในวันที่22กันยายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะตามมาด้วยดาวเสาร์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็จะดีขึ้นเรื่อยๆฐานะเกียรติยศเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยถึงแม้ว่าคุณชีวิตดีขึ้นเพียงใดก็แล้วแต่ก็จะมีศัตรูตามติดไปด้วยเท่านั้นนะครับกว่าจะก้าวหน้าไปทีละขั้นทีละขั้นเนี่ยนะก็ด้วยความยากลำบากนะครับจะต้องอาศัยชั้นเชิงและไหวพริบปฏิภาณเป็นอย่างมากถึงจะดีนะครับชาวราศีสิงห์ นะในดวงชะตาเนี่ยดาวพระราหูนะครับก็อยู่ในภพกัมมะโดยตำแหน่งก็เป็นนิจนะครับหมายถึงเนี่ยคู่ครองช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานนะครับให้กับเจ้าชะตาเนี่ยเพียงในระดับหนึ่งนะครับเท่านั้นรวมถึงในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆด้วยนะครับในวันที่ 17 กันยานะครับดาวประจำตัวของราศีสิงห์เนี่ยก็เข้าสู่ภพการเงินนะครับหมายถึงเนี่ยคุณจะไขว่คว้านะครับในเรื่องเงินเงินทองทองเพื่อให้มีรายได้เข้ามานะครับคุณจะเป็นคนที่กล้าหาญนะสามารถช่วยเหลือพี่น้องได้เป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินเพราะความสามารถของตนเองนะจะมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับทำสิ่งใดก็จะประสบผลความสำเร็จเพราะความกล้าหาญของตนเองนะครับแล้วก็จะมีบุญญาฤทธิ์ด้วยนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณนะชาวราศีสิงห์นะครับในเรื่องบุญกุศลก็ดีนะในเรื่องทรัพย์สินก็มีโอกาสนะครับแต่ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงในเดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไปแต่ให้คุณระมัดระวังก็คือเข้ากลางเดือนนะครับกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะมักจะป่วยนะครับให้คุณดูแลสุขภาพคุณตั้งแต่เนิ่นๆจะได้ไม่ได้มีปัญหาใดๆนะครับอาชีพการงานของคุณเนี่ยก็จะเจริญก้าวหน้านะครับขอให้คุณขยันขันแข็งทำให้เต็มที่เลยมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะครับแล้วก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับแล้วก็จะมีความสุขด้วยพอมาในวันที่ 19 กันยายนนะครับดาวพุธเดินมนตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขเนี่ยอยู่ที่ราศีตุลในภพสัญชาดวงชะตาคุณเนี่ยโดยตำแหน่งก็เป็นพินทุบาทนะการเงินของเจ้าชะตาจะหมดเปลืองไปกับภาษีสังคมเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มักจะมีปัญหาในหมู่สังคมคนรอบข้างอยู่เป็นประจำด้วยช่วงนี้เพื่อนคุณไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเลือกคบเพื่อนนะดีที่สุดนะส่วนในด้านอื่นนะครับคุณก็จะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดดีนะครับจะมีความสามารถในการหาทรัพย์สินด้วยตัวเองนะครับแล้วก็จะได้รับการร่วมมือการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากพี่น้องนะครับถ้าคุณเดินทางไปแสวงหาโชคลาภจะประสบผลความสำเร็จนะครับต่อมาในวันที่ 29 นะครับดาวเกตก็เข้าสู่ ราศีมังกรในภพอลีเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องระมัดระวังนะครับศัตรูนะคุณอาจจะมีศัตรูซึ่งกล้าแข็งนะครับมีอุปสรรคมากบริวารเนี่ยจะนำความเดือดร้อนมาให้ระวังเกี่ยวข้องกับโรคประสาทนะครับหรืออาการเจ็บป่วยเรื้อรังในวันเดียวกันช่วงเช้านะครับดาวศุกร์ก็เดินหน้าเสริมาทับกลุ่มลัคนาราศีสิงห์นะครับก็จะส่งผลให้คุณเนี่ยจะมีโชคลาภนานาประการนะครับในการพบปะติดต่อสื่อสารต่างๆกับสังคม ในช่วงนี้เพื่อนจะเข้ามาหาคุณนะครับไม่ใช่คุณไปหาเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเพื่อนก็จะติดต่อมาหาคุณอาจจะโทรศัพท์มาหรืออาจจะเดินทางมาหาก็ได้นะครับรวมถึงในเรื่องของการงานด้วยนะครับเรียกว่างานเข้างานเข้ามาดีอยู่แล้วนะครับในดวงชะตาของคุณคุณจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งนะครับในการทำงานเป็นอย่างดีนะเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับอาจจะไม่ชอบที่ใครมาใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรมากนักนะครับคุณก็จะทำงานของคุณเนี่ยให้เต็มที่ประสบผลความสำเร็จนะครับในช่วงระยะเวลานี้ยังไงก็ดีนะครับในวันที่1ถึงวันที่13กันยายนนะครับในช่วงนี้คุณก็ยังเป็นมหัทโนฤกษ์อยู่นะก็ส่งผลในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องการค้าการขายความมั่นคง นะครับฐานะของคุณก็จะดีขึ้นนะครับพอวันที่14ถึงสิ้นเดือนนะครับช่วงนี้คุณอาจจะต้องวางแผนเตรียมการไว้ก่อนเป็นการดีนะครับก่อนทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องวางแผนนะคุณก็จะประสบผลความสำเร็จนะครับในวันที่1ถึง3กันยายนนะครับช่วงนี้ก็ต้องระวังให้มากนะครับภัยทางอากาศของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูงในช่วงนี้คุณอาจจะร้อนที่อยู่นะครับแล้วก็มีรายจ่ายมากผิดปกตินะ มาวันที่21ถึง23กันยายนช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังภัยทางน้ำที่จะเกิดขึ้นนะครับในดวงชะตาทำอะไรด้วยความไม่ประมาทนะระวังในเรื่องเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับในเรื่องผลประโยชน์ด้วยต่อมานะครับพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะ ในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็ญอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับ วันที่2กันยายน63เนี่ยเวลา 12:22 น.นะครับพระจันทร์เพ็ญอยู่ในภพวินาศ นะในช่วงนี้นะครับปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็จะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีนะครับ ต่อมาก็คือพระจันทร์จะดับ พระจันทร์ดับวันที่17กันยายนนะครับเวลา 17:27 น.เนี่ยก็อยู่ที่ราศีกันนะครับในเรื่องการเงินของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังนิดหนึ่งในช่วงระยะเวลานั้นนะครับโอเคมาถึงเลขนำโชคเลขโชคลาภประจำในเดือนกันยายนนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะโดยชะตาคุณนะครับเลขก็จะมี55กับ62นะครับ55กับ62นะโอเคนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์โชคดีนะครับเนื่องโดยอิทธิพลของดาวพระราหูโคจรย้ายราศีในครั้งนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะสั่งจองบูชามหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับก็สามารถติดต่ออาจารย์ได้นะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ